สวัสดีครับผมอ่าฮะวันนี้มาอยู่กับพวกเราอีกเช่นเคย
ครับ สวัสดีครับ เช่นเคย
กับรายการ
บอลฟูลไท
นี่วันนี้
ม์
วันนี้เขาเสียงค่อนข้างแผ่วนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้คือแบบ
อืมมีคน
ไม่น่าเชื่อ
มีมีคนโดนผีหลอก
คือรูปเกมดีกว่าแต่ก็อย่างที่เคยพูดไว้ว่ารูปเกมดีกว่าก็เท่านั้นแหละถ้าเกิดว่าชนะไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ ไม่ใช่โดนธรรมดาด้วยนะ
คาบ้านเนี่ยก็
ไม่พอ
แล้วแบบสามศูนย์อะอะไรครับเนี่ยคือที่ชนะเชลซีมาล่าสุดเนี่ยไม่
โดน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ไม่มีประโยชน์นะเป็นทีมที่เล่นแบบว่าฟอร์มไม่เคยคงเส้นคงวาเลย
พร้อมที่จะชนะก็ได้แพ้ก็ได้
แล้วก็แพ้ก็ได้แล้วก็เสมอก็ได้
เออ เน้นเน้นแพ้หรือเปล่า
เน้นแพ้เน้นแพ้ แล้วไปอีกคู่หนึ่งคู่รอบดึก
<laughs> โอ้โห
อาร์เซนอล
อาร์เซนอล
โอ้โหอันนี้ก็
ถึงกับไม่ได้หนาวเลยจริงช่วงนี้
ไม่เออ
วิลล่าในฟอร์มโอ้โห
โอ้โห นะฟอร์มแบบโหดร้าย
ร้อนแรง
ก็คือทีมใหญ่ตอนนี้เก็บหมดเลยนะ
ตบเรียบเลย
ตบเรียบแต่เมื่อคืนนี้ก็อาร์เซนอลก็เล่นดีนะแต่วิลล่าเล่นดีกว่า
เยี่ยมมาก นั่นดีกว่า
ก็เลยได้สามแต้มเข้าบ้าน
ได้ได้เปรียบในในบ้านด้วย
ในบ้านด้วยไม่แต่
ใช่แต่ก็มี
ตัวดีอยู่แล้ว
มีอยู่ทีมเดียวนะที่แบบเขาดีใจอยู่นะ
ทีมลิเวอร์เหรอ
ทีมที่ที่อยู่เขาเขาหนาวหนาวแล้วนี่เขาขึ้นไปหนาวแล้วนะเออ
ลิเวอร์ลิเวอร์ลิเวอร์ ลิเวอร์ลิเวอร์นี่ก็คือจับนะ
โอ้โห
แต่เขาก็ยังเอาตัวรอดได้
ใช่เขาเขาเอาตัวรอดทุกนัด
ใช่
ถือว่าเขาเขา
เขาโอเคอยู่เขาโอเคเขาโอเค
ทีมทีมเขาไม่ค่อยไม่ค่อยมีไม่ฟอร์มไม่ค่อยตก
ฟอร์มฟอร์มไม่ตก
ใช่ทุกทีมเขาดีมีกำลังใจ
อ่า
โดนนำปุ๊บพื้นเพื่อตีเสมอแล้วก็กลับมาชนะได้
แล้ว แล้วถ้าเป็นแมนยูอะถ้าเกิดโดนนำปุ๊บเดินแหละ
มันโอ้ เริ่มแล้วเริ่มโอ้โหปวดขาแล้วอยู่ดีก็ปวดขาขึ้นมาเลย
ไม่เอาแล้ว เมื่อไรจะหมดเวลาสักทีว่าเอาแล้ว
พอสองลูกปุ๊บ
เรียบร้อยโอ้ยอยากให้หมดเวลาแล้ว
โรยลาเลยโรยลา
โหไม่ไหวนะ
เดินหาน้ำกินอย่างเดียว
แต่ว่านัดที่เจอเชลซีเนี่ย
โอ
โอ้โห้เล่นยังก็แบบเล่นดีนะ
เล่นดีใช่
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนัดนั้นเล่นดีนัดเดียวแล้วพอนัดล่าสุดก็คือแย่เลยไม่เอาอะไรเลย
เล่นดี เปิดมันปุ๊บโอ้โหโดนนำพอโดนนำเสร็จเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวพวกมันก็น่าจะตีคืนพอพักมาสองลูก
เออไม่ <laughs> ก็เฮ้ยก็กล่าวว่าเฮ้ยมันยังยังมีโอกาสเพราะว่าเวลาเวลามันยังเหลือ
เออมันลูกเดียวใช่
สักพักที่สามลูกก็ปิดปิดทีวีดีกว่า
เออ
ไม่ต้องดูแล้ว
สามสามลูกแล้วผมไปนู่นแล้วผมไปนั่งกินน้ำแล้ว
<laughs> อ่ะมาวันนี้เรามาพูดถึงคู่คืนนี้ดีกว่า
วันนี้วันอาทิตย์
คู่คืนนี้วันนี้มีหลายคู่แต่ว่าเราหยิบยกมาแค่คู่เดียว
คู่ระหว่างสัตว์ปีกด้วยกัน
สัตว์ปีกด้วยกันลิเวอร์พูลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เตะไปแล้วเตะไปแล้วเมื่อวานเขาเขาเอาไปแล้ว
อ๋อเตะไปแล้วเตะไปแล้ว <laughs> สเปอร์
เปิดกันนิว
นิวอยู่
ทั้งสองทีมต่างต่างแพ้มา
ต่างแพ้มาใช่
แพ้มาด้วยกันทั้งสองทีม
คือฟอร์มก็ค่อนข้างที่หลุดมาทั้งคู่เลย
ใช่ด้วยมีอาการบาดเจ็บกันเยอะของนักเตะใช่ทำให้ฟอร์มฟอร์มอาจจะหลุดลงไปบ้างใช่ครับ
บาดเจ็บบาดเจ็บ สเปอร์อยู่อันดับห้านิวอยู่อันดับเจ็ด
อ่า ใช่วันนี้ถ้าเกิดใครใครชนะขึ้นมานี่
มีผลไหมวันนี้อาจารย์คิดว่า
<laughs> ถ้านิวชนะขึ้นมานะโอ้ตบคนเสื้อแดงลงมาเลยนะ
อ่า <laughs> เป็นเรื่อง
ตบเขาลงมาอีกแล้วให้ลงมาใกล้ๆแบบว่าใกล้ๆกับเชลซีเราไปอยู่ด้วยกันหน่อยแต่ถ้าวันนี้เออแต่วันนี้เชลซีก็งานยากอยู่เหมือนกันนะ
<laughs> ไม่เป็นไร ใช่แต่ผมมองว่าวันนี้ก็ก็นิวก็ก็งานยากนะกับการที่มันเจอสเปอร์เนี่ยผมมองว่าก็งานค่อนข้างยากอยู่
ใช่ ใช่ผมว่า
ก็ไม่ได้ไม่ได้หมูนะ
ผมมองว่าโอกาสเผลอๆเสมอเอานะ
ในมุมมองอาจารย์ยังไงสำหรับนิวคาสเซิล
ผมว่าก็ก็ยังเล่นดีอยู่นะมันเป็นนัดที่แพ้นี่ก็ผมว่าเขาเล่นดีนะแต่ว่าก็อาจจะโชคไม่ดีแค่นั้นเองโชคไม่ดีที่ไม่สามารถชนะได้
เล่นดีเล่นดี แต่ก็โชคไม่ดีมาหลายนัดแล้วนะเท่าที่ที่ดูมา <laughs> ทำไมนี่ผมแนะนำให้จ้างโชครถแห่ไปนะ
เสมอหนึ่ง
จะได้มีโชค
โอ้จ้างไปนู่นเลย
อาจารย์ไปดูเลย
ผมว่าน่าติดตมก่อนเข้าไม่ได้
<laughs> ใช่อ่ะยังไงต่อฮะอาจารย์
ผมมองยังไงผมก็ว่าสูสีมากเป็นไปได้ที่จะออกเสมอกันสูง
อ่ะ ถ้าเสมอเนี่ยสกอร์เท่าไหร่
ถ้าอาจจะเสมอแบบมีสกอร์
มีสกอร์แน่นอน
อาจจะหนึ่งหนึ่งหรือถ้าเกิดฟิตหน่อยสองสอง
สองสอง
อ่า
สามสามเป็นไปได้ไหมอย่างก็ตอนเจอแมนซีไงสามสาม
ไม่ ก็ไม่ได้ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อาจจะ
ไม่แน่นะ ไม่แน่ทางนั้นสเปอร์นะผมมองว่าเป็นเกมที่ใต้กันเมนสำหรับทีมหัวตารางดีกว่า
ถ้าตัดใต้คะแนนนี่คุณก็สบายก็ยังอยู่กับที่ว่างั้น
<laughs>
แต่ถ้าเกิดมีเขานิวชนะขึ้นมาโอ้โห
อ่า โอ้ยแต่ก็อยากให้มันชนะแหละคือผมมองว่าไม่น่าชนะ
คุณต้องเชียร์นิวนะเอ้ยไม่ใช่คุณคุณต้องเชียร์สเปอร์ใช่
สเปอร์ใช่ไง ผมเชียร์สเปอร์อยู่แล้วสเปอร์เนี่ยอันดับดีกว่าแค่สองนะผลงานล่าสุดเนี่ยเริ่มออกทะเลแล้วเริ่มแล้วคือเกมล่าสุดก็ไม่ดีนะคือมีโอกาสที่แบบ
ใช่ พอๆกันไม่ดีพอๆกันแต่ว่า
สเปอร์นี่มีโอกาสหลุดโซนหัวตารางได้เลยนะ
ใช่
ที่ผ่านมานี่ห้าเกมเนี่ย
ถ้าถ้าแพ้อีกเนี่ยหลุดหลุดแน่
ห้าเกมเสมอเสมอเกมเดียวที่เหลือแพ้หมด
แพ้หมด
สเปอร์เนี่ยดีอย่างหนึ่งดีอย่างหนึ่งคือยังยิงต่อเนื่องมาตลอดเกมลุกดี
แล้วนัดที่แล้วนัดที่แล้วไม่เอา
นัดที่แล้วจะเอาแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไงสเปอร์อ่ะคือเกมเนี้ย
<laughs> เจอค้อนทุบเข้าไป
คือเกมเนี้ยสเปอร์เนี่ยต้องปรับทัพให้ดีนะคือต้องลุ้นแต้มให้ได้แต้มสำหรับเกมเนี้ยนะเพราะเล่นในบ้านไงคือเกมนี้ยังไงผมมองว่าเน้นเน้นเป็นพิเศษ
เออ
เพราะว่ามันมีผลต่อโซนหัวตารางไงถ้าเกิดนัดเนี้ยแพ้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันตก
โอ้โห
top four เนี่ยผมว่า
เหนื่อยเหนื่อยอาจจะเหนื่อยเพราะตอนนี้อย่างไบรตันพวกอะไรเนี่ยบี้ขึ้นมาแล้วนะไบรตันเวสต์แฮมพวกเนี้ยบี้ขึ้นมาคือแต้มห่างกันแค่สามแต้มไบรตันอ่ะเอ้ยเวสต์แฮมแฮมสามเพิ่งชนะมันด้วย
เป็นไปได้เลย อ่า อ่า ครับ
ห่างกันแค่สามแต้ม
ครับ
ซึ่งน่ากลัวมาก
ครับ
เพราะเผลอดันลงไปอยู่ดับอยู่ในแถวเชลซีก็ได้นะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอาวันนี้เชลซีถ้าเกิดชนะขึ้นมานี่ก็โอ้โหเดือดร้อนเลยนะ
เดือดร้อนเดือดร้อนเอางี้ว่าวันนี้ผมมองนะผมให้นะ
อ่า
ส่วนตัวนะคือนี่อันนี้คือพูดตามเนื้อผ้านะตามตามเนื้อผ้าเลย
รักเลย รักรักลองจากจากแมนยูมารัก
รูปเกม ใช่รูปเกมนะผมมองว่าสเปอร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านเกมลุกดีผมมองว่าให้สเปอร์ชนะสองหนึ่งฟันธงผ่ามพาม
อ่า โอ้โห
เดี๋ยวนี้มีแล้วผ่ามพามเดี๋ยวนี้มีแล้ว
โอ้
ผมคิดเมื่อคืนนอนคิดมา
ใส่ใส่เอฟเฟกต์เองเลย
ใส่เองผ่ามพามสเปอร์มีแน่นอน
แต่ผมว่าผมผมว่านิวนะ
ก็ก็แล้วแต่อาจารย์ ก็แล้วแต่อาจารย์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เจ็บมาเจ็บเจ็บกันมาแล้ว
เจ็บเจ็บมาเยอะ
อ่าเจ็บมาเยอะแล้ว
ที่เชียร์เชียร์ไปนะ
คือนิวเพราะนิวล่าสุดนี่ก็ทำเจ็บนะสามศูนย์เนี่ยนิวอ่ะ
ใช่โอ้แพ้เอเวอร์ตัน
ใช่สเปอร์นี่ก็ทำเจ็บเหมือนกันนะ คือเจ็บทั้งคู่แหละ
เจ็บ
แต่วันเนี้ยมุมมองผมนะโมเมนตัมที่ที่จะให้นะ
ครับ
มาทางฝั่งเจ้าบ้าน
อ่า
มาทางฝั่งเจ้าบ้านแน่นอน
รัก รักเจ้าบ้านไว้ก่อน
หลักเจ้าบ้านมาก่อน
แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ทำไมฮะ
ระวัง ทีมเยือนนะฮะ ทีมเยือนเขาก็มีดี
ทีม ราคามาเจ้าบ้านเป็นต่อนิดหน่อย
อ่า
เพราะเจ้าบ้านไงเป็นเจ้าบ้านไงเป็นตอนนิดหน่อยผมมองไปเลยเจอสเปอร์แล้วจิ้ม
ใช่ โอ้โห
เป็นไงเป็นไงเป็นไงอาจารย์
จิ้มอย่างนี้เหรอ
เป็นไงจิ้ม
จิ้มไก่เหรอ
เจอสเปอร์แล้วจิ้มอาจารย์
โอ้โหดูงี้เมื่อกี้ซื้อไก่ย่างมาให้ดีกว่า
วันนี้วันนี้มีสามตัวในดวงใจไหม
โอ้มี
มีไหม
โอ้คัดมาให้พิเศษเลย
ตัวแรกอะไรอาจารย์
ตรงแรกอ่ะโอ้โหมันชั่วโมงนี้ต้องแอตมาดริด
แอตมาดริดเหรออันดับสี่นะเจอ
อ่า
อาร์เมเรียอันดับยี่สิบ
อาเมเรียอันดับยี่สิบ อาเมเรียนี่ก็ฟอร์มย่ำแย่มา
rate ราคามาผม
หลายนัด
ผมมองว่าน่าจะผ่านได้
น่าผ่านได้
น่าจะผ่านได้
ในบ้านในบ้านไม่น่ามีปัญหา
ไม่ไม่มีปัญหาไม่ยากเลยจริงๆผมมองว่าผ่านได้
ไม่ใช่ ผ่านได้แล้วมาคู่ที่สองผมยังเชื่อใจมักเซอยู่นะ
คู่สอง มักเซนัดล่าสุด
โอลิมปิกมักเซ
นัดล่าสุดก็ชนะมานะมักเซอ่ะมันจะเป็นสามศูนย์มาอาจารย์
นะฮะ ก็ไม่แน่
มักเซอ่ะ
มักเซฮอตอยู่
มักเซ
เจอลอริยอง
เจอรออ่ารอริยองอันดับสิบหกมักเซอันดับแปดต่อมักเซบุกเฮได้เลยนี่เป็นไงขมกลีบ
อ่า โอ้โห
ขมกลีบใช่เพราะล่าสุดมักเซผมจำด้วยว่ามักเซชนะมาอาจารย์
ชนะชนะชนะริยงป่ะ
ชนะมาอ่าสามศูนย์
ใช่
สามศูนย์พูนสวัสดิ์อ่ะคู่ที่สามอาจารย์ยังไง
ผมชอบเบลเยียมนะลีกเบลเยียม
ทีมอะไรฮะ
อันเดอร์เลทเพิ่งนัดล่าสุดเพิ่งเจอซองซองดาดีแอดไป
อ่าอันเดอร์เรดอ่ะ
บอลบอลถ้วยบอลถ้วยแล้วเพิ่งเล่นในบ้านเหมือนกันเพิ่งชนะมาด้วยสองศูนย์
อ่ะอ่ะ อ่า อ๋อแล้วก็มาเจอกันอีก
มาเจอกันใหม่มาเจอในในลีก
อ๋อ อ่า
ใช่ผมว่า
หุย
น่าจะผ่านได้อีกนะ
น่าจะผ่านเพราะอันเดอร์เลดอันดับสองนะ
เจออันดับเก้า
เจออันดับเก้าผมมองว่าน่าจะผ่านไปได้
พอเด็จศึกได้แน่นอนเขาเพิ่งเจอกัน เมื่อไม่กี่วันนี่เอง
ผมผมผมขอเพิ่มให้อีกตัวได้ไหม
เอาเยอะเหรอแถมเหรอ
<laughs> อีกตัวหนึ่งแถมแถมแถม
เผื่อไม่ชอบตัวไหนเอาออกเหรอ
ใช่ใช่ผมมองนะวันนี้นะที่เด็ดผมนะผมมองไปให้คิโรนา
โอ้โหทีเด็ดตัวนี้
คิโรนาเจอบาร์เซโลนาคิโรนาอันดับสองบาร์เซโลนาอันดับสามแต่บาร์ซ่าได้เล่นในบ้านแต่ว่า rate ราคามา
ใช่ แต่ว่า
ประมาณเนี้ยผมมองว่าแพงไปแพงไปผมมองว่าคิโรนาไม่ ไม่น่าจะแพ้หรือแพ้ก็ไม่เกินเม็ดเดียวยังไงผมฝากฝากฝากตามด้วยไม่ไม่น่าแพ้เพราะว่าคิโรนาฟอร์มดีมาก
ผมว่าไม่ผมว่าไม่แพ้หรอกเพราะ ฟอร์มดี
ล่าสุดเล่นบอลถ้วยมายิงมา ห้าสอง อ่ะ
ใช่
ถือว่าคิโรนาเป็นทีมที่เป็นทีมน้องใหม่แต่ว่า
แล้ว ฟอร์มโอ้โห
ฟอร์มค่อนข้างดีมาตลอด
เคยขึ้นไปหนาวอยู่
ใช่เคยขึ้นไปหนาวอยู่แต่ตอนเนี้ยก็หนาวนะเพราะแต้ม
ก็ยังหนาวอยู่ก็สองสามอันดับสองอันดับสาม
เพราะว่าแต้มเท่ามาดริดนะแต่เพียงแค่ลูกได้เสียมาดริดดีกว่า
ใช่ ใช่ครับแล้วตอนนี้บาร์ซ่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่เหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่ ใช่ครับ
ที่จะเป็น มนุษย์ต่างดาวดาวต่างดุษ
ใช่ ใช่
แต่นี้ก็ธรรมดาผมว่าธรรมดานะ
ผมมองว่า ผมมองว่าวันนี้ผมให้ตัวหนึ่งคือคิโรนาเป็นทีมน้องใหม่ที่ฟอร์มดีเล่นดี confirm มาวันนี้สี่ตัวในดวงใจเราคิโรนาแอตมาดริดมักเซอันเดอร์เลดสี่ตัวฮะฝากเพื่อนๆช่วยติดตามมันด้วยนะฮะสี่ตัวในดวงใจเราสี่ตัวตึงเราแล้ว
อืม ฟอร์มดีฟอร์ม ครับ โอ้โหตึง
สุดแล้วตอนเนี้ยเปี้ยเปี้ยเลยเดี๋ยวผลออกมานี่เปี้ย เปี้ยแน่นอนอาจารย์อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเทปอี
โอเค
พี หน้าเราจะมาวิเคราะห์คู่ไหนกันฝากติดตามมันด้วย
ครับ ได้ครับ
นะอาจารย์
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
จ้ะ ช่วยช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันจะได้มีกำลังใจหาตัวตึงมาให้
รักกัน ในการ โอ้โห
นะ
ได้มีแบบทีเด็ดทีเด็ดเข้ามาใหม่
เดี๋ยวเทปหน้าอาจจะมีเท่าสาวมานั่งพูดคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นเป็นเทปไหนเดี๋ยวจะมีเท่าสาวมานั่งพูดคุยกันแน่นอน
โอ้โห จ้า ครับผม
นะอาจารย์
ให้ชื่นชมกันไป
ใช่สำหรับวันนี้ก็ ลาแค่นี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ